ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสาน สำหรับคลิปนี้บ่าวว่าที่พาพี่พาน้องมาเปิดราคาหน้าคอกครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็มาอยู่คอกไอ้อัดเด้อครับพี่น้อง บ้านดงน้อย ตำบล
แวงนาง
แวงนางนะครับผม อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม มื้อนี้มีแม่ลูกหนึ่งโคมนะครับ ก็แม่สาวอีกสามตัวนะครับ ให้พี่น้องเฮาได้ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ สำหรับผู้กำลังหางัวไปเลี้ยง เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับพี่น้องนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งคู่แม่ลูกนะครับ ท่านที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์จังหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งแม่ลูกกันนะครับพี่น้องนะครับ เอาแม่ลูกคู่ที่แรก เอาลูกตัวที่ใดล่ะครับอ้าย
ลูกตัวที่สองในท้องครับ
ลูกตัวที่สองในท้อง เอาพุ่นครับ ลูกเพิ่นแล่น บ่เข้ามาใกล้แม่เลยพุ่น แล่นอยู่พุ่นนะครับ ลูกตัวที่สองในท้องเนาะ
ครับ
ตัวพุ่นเป็นลูกแรกนะครับเอาเดี๋ยวให้น้องเพิ่นไปไล่ลูกเพิ่นมาให้เบิ่งนะครับ
ครับผม
แม่สูงเท่าไหร่ครับอ้าย
150 บวกอยู่แล้วครับ
150 ขึ้นอยู่เนาะๆ
ครับ คร่าว
เห็นบอกว่าแม่ติดท้องแล้วท้องก็พอได้ครับ
ครับ วิโก้แยกเพศครับ
วีโก้
ครับ
ครับ วีโก้ 2 ล้านแยกเพศนะครับ ของโชคเนรมิตฟาร์ม
เซาเรียบร้อยแล้วครับ มันจะเซาเรียบร้อยแล้ว
ประกันท้องเนาะมีใบมีหลอดครบครับพี่น้อง
ครับ
ครบ นะครับ วีโก้ 2 ล้านนะครับ
ครับ
เอาราคาเปิดร้านไปไหนครับแม่ลูก
แม่ลูกเปิดไว้ 12,500 ครับ
เปิดไว้ 120,000
ครับ ราคาย่อมเยา
นะครับ เอาเดี๋ยวเบิ่งลูกสาวเพิ่นจังหน่อยนะครับ
ลูกที่ไว้
เอาลูกป่วยเป็นลัมปีผึ่งหายเด้อครับพี่น้อง นะครับ ลูกป่วยเป็นลัมปีผึ่งหาย
ขนใกล้หุ้มแล้วละ
แต่ว่างัวน้อยมันก็จะบ่ค่อยเป็นแผลเป็นหรอกครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวก็หลุดออกเบิดแล้วนะครับ 125,000
5,000 ครับ
5,000 นะครับ ลูกสาวเป็นลูก CY ป่ะครับ
แม่นครับ
ลูกสาวเป็นลูก CY096 นะครับ แม่ท้องกับเจ้า
วีโก้
วีโก้ 2 ล้านนะครับ
แยกเพศ
ของโชคเนรมิตฟาร์ม ใบหลอดครบทั้งสองเลยครับ
แยกเพศพร้อมครับ
แยกเพศเนาะ
แม่นครับ
วีโก้แยกเพศนะครับ 125,000
5,000
5,000 นะครับ ของห้อยอัดเพิ่นนะครับ เอาสำหรับผู้อยากได้แม่ลูกเบอร์โทรติดต่อได้ครับอ้าย
093
093
412
412
3246
3246 นะครับผม
ครับผม
เอาโทรมา มาเบิ่งตัวจริงก่อนก็ได้ครับพี่น้องนะครับ บ่มีตำหนิหม่องใดเนาะ
บ่ครับ บ่ครับ
แม่นี่นะครับผม 150 ได้อยู่ครับแม่
เป็นตะลูกท่านละตำหนิ
ตำหนิลูกก็คือว่าเป็นลัมปีสกินเพิ่งหายเนาะ
ครับ หายเรียบร้อยแล้ว มีแตะดีดขนนี่หุ้มแล้วครับ
เรียบร้อยเลยครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปของอ้ายเพิ่น เอาแม่สาวน้อยมาก่อนเนาะ ครับผม เอาแม่สาวน้อยนะครับ ตัวนี้เป็นลูกพ่อใดครับ ตัวนี้
ลูก CY ครับ
ลูกสาว CY096 จักเดือนแล้วครับอ้าย
9 10 เดือนครับ 10 เดือนพอดี
10 เดือนนะครับพี่น้อง ครับ นะครับ 10 เดือนแล้วนะครับ ลูกสาว CY096 10 เดือน หนังหนาสายใหญ่พี่น้องครับ
มีใบมีหลอด
125 ได้อยู่ครับ ส่วนสูงเนาะ
ใบไหน
มีใบมีหลอดครบเนาะ นะครับ ตัวนี้บ่ได้จดเอฟเด้อครับพี่น้อง เป็นแม่สาวน้อยนะครับ บ่ได้จดเอฟ หลายปานใดครับอ้าย ราคาเปิด
เปิดไว้ 11,500 ครับ
เปิดไว้ 115,000 เนาะ
ครับ
สำหรับผู้มักงัวสาว 115,000 นะครับ แข้งขาใหญ่ดีพี่น้องหนาลึกนะครับ125ได้อยู่ครับ
แม่เขาเป็นลูก TK579
แม่นี่เป็นลูก TK579เนาะ
ครับผม
เอานะครับแม่เป็นลูก TK579สายสโมกกิ้งกันนะครับแล้วตัวแม่นี่ก็เป็นลูก CY
ครับ
096ครับ100,000เท่าไหร่ก็ครับไอ้
115,000ครับ
115,000 นะครับเอามีส่งฟรีป่ะครับไอ้
ครับ ส่งฟรีครับส่งฟรี
ส่งฟรีบ่มีตำหนิเนาะประกันให้นะครับเอาสนใจก็โทรมาหาอัดด้วยครับพี่น้องตัวนี้เอาผัวหางยาวดีอยู่นะครับเดี๋ยวเบิ้งแม่ต่อไปนะครับตัวใดอีกครับไอ้
ครับผม แม่นี่นะครับ
เดี๋ยวมาเบิ้งอีกแม่นี่นะครับเป็นแม่สาวขยับใส่ขึ้นมาอีกจักหน่อยนะครับเอาตัวนี้แม่สาวนะครับลูกพ่อได้ครับไอ้ตัวนี้
ลูก CY ครับ
อันนี้ลูกสาว CY096 นะครับพี่น้องนะครับลูกสาว CY096 อายุจักเดือนแล้วครับไอ้
16ครับ
16 เดือน
แม่นครับ
ลูก CY096 16 เดือนแล้วครับพี่น้อง16 เดือนแล้วแม่
นี่ใบ ใบเกิด
มีใบมีหลอดครบเนาะ
ครับครับ
มีใบมีหลอดครบนะครับของไอ้หยัดนะครับมีใบมีหลอดครบส่วนสูงมากเท่าไหร่ครับไอ้
140บวกนี่เหรอครับ
40บวกนะครับเอา100
ครับ ประมาณเลยครับ
โดยประมาณนะครับ
ครับ
140บวกขึ้นไปอยู่ครับพี่น้องเปิดร้านไหมครับไอ้ตัวนี้
เปิดไว้15,500ครับ
เปิดไว้ 155,000
50,000 ครับผม
155,000นะครับเบิ้งเนื้อหนังโค้งสร้างครับพี่น้องสีแดงจัดดีครับแม่นี่นะครับเนื้อหนังกระดูกโค้งสร้าง
พวงนมโมยัวเลย
มาดีนะครับนมกาซี่หัวปกติเนาะ
ครับผม
ซี่หัวปกตินะครับได้ความลึกมัดกล้ามเนื้อชัดเจนครับลำโตสี่เหลี่ยม
พวงนมปันว่ามีลูก
ปานรถไฟล่ะพี่น้องแม่นี่ราคาห้องเด้อพี่น้องนะครับหนาคอกมาต่อรองเอา
ครับครับ
ใครมักก็โทรหาเพิ่นเบอร์โทรก็ตามที่ขอ
ต่อรองได้ทุกตัวครับ
ครับเดี๋ยวเบิ่งตัวสุดท้ายของเพิ่นนะครับเอาไปเบิ่งนางเอกของคอกเพิ่นจักหน่อยนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งตัวสุดท้ายของคอกนะครับแม่นี่แหละพี่น้องนะครับตัวสุดท้ายเอาท่านที่เพิ่งเขามารับชมกันอย่าลืมฝากกดแชร์ให้ผมนะครับพี่น้องมื้อนี้บ่หลายตัวแต่ว่าแน่นๆนะครับแต่คุณภาพผู้ใดมักงัวแดงเข้มเม็ดบักขามนะครับนี่แหละพี่น้องนะครับที่เด็ดเลยลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ลูกCY096ครับ
ลูกCY096อายุจักเดือนแล้วครับไอ้
13ครับ
13 เดือนพี่น้องนะครับพี่น้องงามแดงจนขึ้นเงาพุ่นละนะครับ13
ครับ
เดือนส่วนสูงมา135เกือบ40แล้วครับ
17
137ได้
บวกอยู่ครับ
นะครับ137ได้ครับหนาหนังหนาตาใหญ่โบดจัดนะครับพี่น้องเบื้องหน้าตาเพิ่นไหนเบื้องโค้งสร้างซะก่อนนะครับสำหรับผู้อยากได้น้ำเพิ่นไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์นะครับลองพิจารณาเบื้องแม่นี่นะครับหลายไปไหนอ้ายเปิดไว้
เปิดไว้210,000ครับ
200,000กับอีก10,000 ใบหลอดครบได้เนาะ
ครับผม ครบครับ
เอาสำหรับผู้เห็ดคอกงัวเอฟอยากเอาไปตีเอฟนะครับแม่นี่ก็ถือว่าน่าสนใจ นะครับ ในเรื่องของสีนี่มาจัดเลยนะครับ กระดูกเนื้อหนังแข้งขาดีนะครับ โครงสร้างเบื้องหน้าตาครับ ออกบราห์มันหูสั้นนะครับ โบดจัดเลยนะครับแม่นี่ เอาเบอร์โทรอีกรอบหนึ่งนะครับอ้าย
093
093
412
412
3246
3246 นะครับผู้ใดสนใจก็โทรมาได้ครับ
ครับผม
ผู้กำลังเบิ่งคลิปเบิ่งไลฟ์สดอยู่ก็โทรมาตอนนี้เลยก็ได้ครับผม ถ้าเบิ่งไลฟ์สดอยู่ หรืออยากมาเบิ่งตัวจริงก็มีเวลาก็เข้ามาเบิ่งนำอ้ายเพิ่นได้ ถ้าเพิ่นทำมาได้ขายนะครับ ก่อนมาก็โทรเช็คอ้ายเพิ่นซะก่อนนะครับ ครับ มื้อนี้มีหนึ่งโคมกับอีกสามสาวนะครับ บ้านดงน้อยนะครับ ตำบลแวงหนาง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับ คอกอ้ายอัดนะครับผม ก็มาเบิ่งมาสอบถามราคานำเพิ่นเอา งัวดีบ่มีตำหนิเด้อพี่น้องนะครับ เพิ่นรับประกันให้
รับประกันทุกอย่าง
ทุกส่วนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณอ้ายหลายครับผม
ครับผม
ครับ มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมอีกครับพี่น้อง จากลาพี่น้องไปส่ำนี้ ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมด้วยครับพี่น้องนะครับผม ทุกท่านนะครับผม เปิดราคาหน้าคอกนะครับ ก็พาไปเบิ่งเรื่อยๆ สำหรับผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับ หรือไผมักเบิ่งทางตลาดก็เบิ่งนำตลาดนำก็ได้นะครับผม เปรียบเทียบกันไป จากลาไปส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ
ครับ